คุณผู้ชมคะวันนี้เองก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้มีการมีพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบ 100 ปี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพันธุ์พืชให้เกษตรกร ได้มีพื้นที่มีสายพันธุ์ที่ดี แล้วก็มีพืชที่ดีนะคะในการตอบสนองต่อความต้องการของเกษตรกร ด้านการพัฒนาพันธุ์พืช ทนทานต่อโรค ได้ผลผลิตที่ดี ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจึงผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะสะสมเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานนำไปช่วยเหลือฟื้นฟูในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ แล้วก็พระราชทานให้แก่ราษฎรทั่วไปด้วยค่ะ
ค่ะ โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้แจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรธรรมเพื่อชีวิต หมู่ที่ 1 บ้านนาอีซาง ตำบลนายาง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีด้านนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานพิธีรับมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและราษฎรของศูนย์การเรียนรู้เกษตรธรรม เพื่อชีวิตจำนวน 10 ราย และศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จัดหาเพิ่มเติมแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้แก่เกษตรกร และราษฎรในพื้นที่เพิ่มอีกจำนวน 51 ราย รวมเป็น 61 รายค่ะ